สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมแชมป์ขอนแก่นนะครับ วันนี้มีพระหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นำมาให้ชมกัน มีชื่อรุ่นว่าเสมา วัดปรกนะครับ วันนี้มีเนื้อทองคำกับเนื้อเงินมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเนื้อเงินกันก่อนนะครับ มีการจัดสร้างทั้งหมดเนื้อเงิน เนื้อทองคำ เนื้อนวะ และเนื้อทองแดงทั่วไปนะครับ จะมีการตอกหมายเลข ตอกโค้ด เหมือนกันนะครับ ทุกเนื้อ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินสวยเลย ผิวขึ้นลุ้งธรรมชาติเลย นะครับ การพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับ คืออยากให้พิจารณา ดูธรรมชาติของพระปั๊มนะครับ เหรียญจะต้องไม่บวม นะครับ ตัวหนังสือคมชัด นะครับ เส้นจีวร เส้นสังกติ ใบหน้าหลวงพ่อ ลายกนกต่างๆ ต้องคมชัด แล้วก็ธรรมชาติของเนื้อเงินรุ่นนี้นะครับ เขาจะไม่ขาวใส จะขาวแบบลักษณะขาวเหมือนขาวมุกอะครับ ขาวเป็นนวลๆนะครับ ดูนะครับ ดูด้านหลังจะชัด เป็นเอกลักษณ์ของวัดปรกเลยนะครับ จุดพิจารณาที่ผมดูบ่อยๆเนี่ย จุดแรกนะครับ คือ สีของยานะครับ คือสีเหลืองที่ลงยาที่ ตรงตัวหลวงพ่อนะครับ สีของยาของเขาเนี่ยจะมีลักษณะ เหลืองใสๆ ไม่ใช่เหลืองขุ่นต้องเป็นสีนี้นะครับ สีลักษณะนี้เลย เหลืองอ่อนๆ แล้วก็ใสๆนะครับ ถ้าเป็นสี ต่างจากนี้เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ แล้วก็ดูลักษณะการลงยาซอกแขนนะครับ ซอกแขน ลงยาจะเต็มซอกแขนเลย ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ ตรงนี้จะเต็มไม่มีช่องว่าง ไม่มีเว้นเลย นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ที่ผมใช้ดูบ่อยๆคือ ลักษณะของการเจาะหูเหรียญ นะครับ การเจาะหูเหรียญเนี่ย เขาจะเจาะไม่เต็มรู นะครับ จะเจาะไม่เต็มรู จะมีเหมือนเป็น2ชั้นนะครับ นี่คือจุดพิจารณาจุดแรกจุดใหญ่ๆของด้านหน้าเลยนะครับ ถ้าเป็นเจาะลักษณะนี้โอกาสแท้ มีโอกาสแท้มากๆ แต่ถ้าเจาะเต็มรูเลยอ่ะ ต้องดูดีๆนะครับ จุดต่อมา ตรงนี้ครับ ตรง เขาเรียกว่าตรงอะไรตรงจีวรหลวงพ่อใช่ไหมครับ ช่องเนี้ย จะมีเส้นขนแมวคมๆ 3-4 เส้น คมๆเลยนะครับ ลองส่องดู นี่ก็เป็นจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่ง ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดนี้ครับ ดูเส้นขนแมวต่างๆ ตามพื้นเหรียญเหรียญปั๊มต้องคมต้องมีรัศมี ของการปั๊มนะครับ รายละเอียดคมชัดเนี่ยครับใต้ตรงโต๊ะพ่อนั่งเนี่ยครับ คมรายละเอียดคมชัดมาก ตรงนี้จะเป็นรอยแต่งตะไบทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่ช่างจะลงยา นี่ครับ กนกคมชัด นะครับ ตื้นๆเบลอๆต้องดูให้ดีครับ ต่อไปเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเนี่ย สังเกตดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือต่างๆ จะคมมาก เป็นแท่งตั้งเป็นแท่งเป็นแท่งแท่งเลย ตื้นๆเบลอๆต้องดูดีๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีก้อนเนื้อเกิน ก้อนเนื้อเกินตรงนี้ต้องคมๆเลยนะครับ ต่อมาหูเหรียญด้านหลังครับหูเหรียญ รูเจาะตรงนี้ครับจะเป็นรูเจาะที่ ปิ้นธรรมชาติธรรมชาติเลย จะมีรอยซ้อนตรงนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เนื้อเงินนะครับ ตรงนี้ครับ จะมีก้อนเนื้อเกิน แล้วก็ตรงนี้ จะมีครีบปิ้นขึ้นมาคมๆเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันครับที่ใช้ดูในการพิจารณาได้ นะครับ จุดสุดท้ายนะครับ ขอบตัดเหรียญครับ สำคัญเลยครับขอบตัดเนี่ยเป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ จำลักษณะตัวตัดให้ดีนะครับ ธรรมชาติของตัวตัดเนี่ย จะมีทั้งขาด เป็นเรียบๆเป็นฟันแล้วก็เป็นรอยฉีกขาดนะครับ เป็นธรรมชาติ จำให้แม่นเลยครับตัวตัดนี้ไปใช้ได้เลยใช้ได้ทุกเนื้อนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ครับ นี่ครับตัวตัดจะเป็นเฟืองเป็นฟันเฟือง นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ด้านหนึ่งครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะเฟืองๆเป็นรอยฟัน นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆทุกท่านนะครับ จะทำคลิป พระเครื่องรุ่นต่างๆออกมาให้ชมแล้วก็แบ่งปันความรู้กันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ